สวัสดีนะครับ พี่ๆนาๆนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้มารีวิวปืน หน้าไม้นะครับ หน้าไม้ยิงปลาทรง ปืนศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นของคุณพี่ที่ชื่อคนบ้าไก่ตีนะครับ ตั้งแต่ชุดที่แล้วแล้วครับลำนี้นะครับ ว่าพี่แกให้เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ เก็บไว้วันนี้นะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ จะจัดส่งให้พี่เขานะครับ วันนี้นะครับ ก็จะมาเทสระบบให้นะครับ แล้วก็รีวิวไปในตัว เพราะว่า ชุดที่ผ่านมาผมยังไม่ได้เทสนะครับ เพราะว่าลืมเอาตัวล็อก auto ไปนะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้ม้วนสายนะครับ นะครับ ตัวนี้ของพี่เขาเป็นท้ายประดู่นะครับ ให้ดูครับ เป็นท้ายประดู่นะครับ นะครับ กงเลสนะครับ ไกสเตนเลส safe นกนะครับ ชุดศูนย์นี่เป็นเลสนะครับ ปรับได้นะครับหนึ่งระดับ สองระดับสามระดับสี่ระดับ แล้วแต่จะปรับนะ ส่วนมากก็หนึ่งสองเนี่ยแหละครับนะ นะครับ แล้วแต่ยิงใกล้ยิงไกลเนาะก็ลูกค้าก็ปรับศูนย์ตามระดับ ศูนย์หน้าเป็น fiber optic นะครับ เป็นสเตนเลสตัวนี้พี่เขาให้ติดเป็นปีก roller นะครับ ตัวนี้ เป็นปีก roller ลูกปืนนะครับ ครับเป็นปีก roller ลูกปืน ล็อก auto ล็อก auto สเตนเลสนะครับรางตัวนี้เป็นรางปืนศูนย์นะครับ สายวิ่งใต้ราง นะครับ สายอยู่ใต้ท้องราง นะครับ ผมให้ดูสายนะครับ ครับเนี่ย รางปืนศูนย์จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ ครับ มันจะวิ่งอยู่สายจะวิ่งใต้ท้องรางนะครับ วิธีใส่ นะครับ วิธีใส่นะครับ รางปืนศูนย์ลืมแนะนำพี่ๆนะนะนะครับต้องต้องมัดตรงนี้นะต้องต้องใส่ตรง มันมีสองปมนะครับ ต้องใส่ปมตรงกลางนี้เนาะมันจะได้ไม่สะดุดนะครับต้องหั่นตรงนี้ นะครับผมก็ถือมือเดียวอีกลำบากหน่อย ไม่ได้เอาขากล้องมาครับ ขากล้องอยู่ที่ทำงานนะนะ เวลาใส่ก็คือใส่ลูก นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยครับ นะครับ ให้ปมให้ปมอยู่ใต้ข้างล่างลูกดอกนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปครับ แล้วก็ใส่ตรงปลายกระบอกนะครับ นี่ครับนะ ใส่ลูกปลายรางนะครับ ใส่ลูกปลายรางแล้วก็ไหลมานะครับลอดใต้หนังยาง อย่าลืมนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนศูนย์หรือว่า เป็นเล็งรางธรรมดาก็ต้องลูกต้องวิ่งใต้ท้องรางตลอดนะครับ นะครับ แน่นแล้วลูกต้องวิ่งใต้ท้องรางตลอดนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเทสครับให้ดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนครับ นะครับ นะครับตัวนี้ แล้วก็พี่เขาสั่งเป็น นะครับเป็นตัวติด เป็นตัวขา red dot นะครับพร้อมขาเนี่ย ที่เขาสั่งเพิ่ม นะครับ ก็คือถอดศูนย์ออก นะครับถอดศูนย์ออกปุ๊บก็ใส่ตัวครอบเนี่ยเข้าไปเพราะว่าผมสั่งสั่งทำ นะเป็นงานสั่งทำมันจะมาพอดีกับรางเลยเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ แล้วก็ red dot นะครับกล้อง red dot ก็จะมี นะครับนี่ไปให้ นี่ครับกล้อง red dot นะครับ นะครับนี่แล้วก็ถอดศูนย์ออกปุ๊บนะ ถอดศูนย์ออกแล้วก็ใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้เข้าไปแทนถ้าอยากติด red dot นะ นี่ครับตัวเปิดกล้องจะเป็นแบบนี้ red dot นะครับเดี๋ยวมันเวลาเราหมุนก็คือมันมีจุดเขียวจุดแดงแล้วแต่จะใช้จุดไหนเนาะ นะครับ ตัวนี้เป็นจุดเขียวนะครับเห็นไหมเห็นเนาะ นะเห็นอยู่เนาะในกล้องนี่ครับนี่เป็นจุดเขียว หมุนมาฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดแดงแล้วแต่ นะครับจะเห็นอยู่จุดแดงแดง เห็นไหมจุดแดงแดงเนี่ยครับ ตรง เราต้องไปปรับตำแหน่งเอานะครับตรงนี้นะครับ นะครับตัวนี้ปรับซ้ายขวานะครับตัวนี้ปรับซ้ายขวาตัวนี้ปรับขึ้นล่างขึ้นบนนะครับ ฝาบนนี้เป็นที่ใส่ถ่านนะครับ ตัวนี้ก็คือปรับจุดนะครับให้มันจุดเล็กจุดใหญ่นะนี่ครับ นะครับก็ใส่ชุดนี้นะครับถ้าอยากถ้าอยากใส่ red dot ก็ เป็น red dot นี้แทนเลยนะครับถอดศูนย์หน้าออกนะศูนย์หน้าออกศูนย์หลังออกก็ใส่ตัวนี้นะครับถ้าอยากเล็งรางก็คือถอดออกหมดก็เล็งรางได้เลย นะครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆนะนะมา test ครับ นะครับเป็นการยิงครั้งแรกนะครับเป็นการเทสระบบครั้งแรกเลยนะไม่รู้ว่า จะโดนหรือเปล่านะครับเพราะว่าเทสครั้งแรกเลยเพราะว่าเรายังไม่รู้จักศูนย์นะครับว่า มันไปต่ำไปสูงนะครับมันไปต่ำไปสูงหรือว่ายังไงนะ ผมพามาลองเลยครับ เทสให้ดูให้ดูครับผม มันไม่ไม่ได้อยู่ที่ทำงานครับนะนะมันจะ ที่เทสก็ลำบากหน่อย มันแคบครับ สายอาจจะเปื้อนหน่อยนะพี่ๆนะนะนะที่ของลูกค้านะเพราะว่าผมเอา เอาตัวชุดจริงเลยมาลองให้นะครับชุดจริงเลยนะครับที่จะเอามาลองเนี่ย ชุดที่จะส่งให้ลูกค้าเลยนะ ลูกดอกก็ดอกจริง นะครับ นะครับ นู่นนะป๋องนะ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นการยิงครั้งแรกนะครับเดี๋ยวผมขอวาง โทรศัพท์ก่อนนะครับ ขอวางโทรศัพท์ก่อนครับ เพราะว่าไม่ได้เอา นี่มาครับผม เป็นโรลเลอร์ลูกปืนนะครับ สุดยอดครับแรงแน่นอนชักแปดสิบครับตัวนี้ นะครับ นะนะเห็นหรือเปล่าขวดมา ไม่เห็นขวดเนาะ ผมเทสให้ดูครับ ตัวนี้ ผมใส่อยู่ที่ระดับ ระดับที่สองนะลองดูก่อนนะไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะระดับที่สองมันจะไป โดนครับ โดนหรือเปล่าวะ ผมว่าโดนนะ เสียงดังป๊อกเลย นะครับผมตั้งอยู่ที่ระดับที่สองการยิงครั้งแรกเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะครับขอม้วนสายก่อน มันอาจจะเปื้อนเลยนะหรือว่ารอดหรือเปล่าไม่รู้แน่ใจนะ โอ้รอดครับนะนะ รอดใต้ขวดนิดนึง อ๋อแสดงว่าลูก ลูกกินต่ำ เดี๋ยวผมลองปรับก่อน เพราะว่าเป็นการยิงครั้งแรกเดี๋ยวสักครู่นะ ได้ยินเสียงป๊อกอยู่ครับ แต่ลอดใต้ท้อง ไม่มีกล้อง เดี๋ยวเอาขาตั้งกล้องมา เวลาเวลาใส่ยางใส่ลูกดอกนะครับ วิธีเหน็บสายนะครับ วิธีเหน็บสายเดี๋ยวให้ดูวิธีเหน็บสายก่อน นะครับเราม้วนมาปุ๊บนะครับ มือเดียวพี่น้องเอ้ยลำบากหน่อย นะครับเหน็บไปก่อนนะครับสายแรก เห็นอยู่เนาะ เหน็บไปก่อนทีแรกปุ๊บแล้วก็เส้นที่สองมาเหน็บอีกนะครับนี่นี่ครับ เนาะ มันจะเหน็บแบบนี้นะไม่ใช่เหน็บเส้นเดียวนะเหน็บสองทีนะ ทีแรกปุ๊บแล้วก็ทีสอง เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะได้ไม่หลุดนะครับเดี๋ยวมาเทสอีกอีกทีนึงนะครับผมตั้งระดับหนึ่งครับทีนี้ เมื่อกี้ตั้งที่ระดับที่สอง ทีนี้ตั้งระดับที่หนึ่ง นะครับ เวลาขึ้นยางให้ยางทั้งสองข้างมันเท่ากันซ้ายขวาเท่ากันนะครับ ครับตรงนี้ ด้านหลังนี่คือ safe นะครับเนี่ย safe ไว้ก่อนแล้วค่อยขึ้นก็ได้ครับจะได้ปลอดภัย เวลาขึ้นยางห้ามหันไปหาลูกค้าหรือคน โดยเด็ดขาดนะครับให้หันลงดินนะครับ มาลองใหม่ครับ ลืมปลด safe อีก นะครับเดี๋ยวดูดูครับทีนี้ ผมตั้งอยู่ที่ระดับหนึ่งมันถ้าเราตั้งระดับได้มันแม่นครับปืนศูนย์แม่นแน่นอนว่ามันมีมันมันเป็น fiber optic นะครับเพราะว่าเป้ามันจะนิ่งกว่าเราเล็งเล็งด้วยตาเปล่า โดนครับทีนี้ครับ ต้องตั้งอยู่ที่ระดับที่หนึ่งนะครับ นี่ครับผมตั้งไว้ที่ระดับที่หนึ่งนะครับเราระยะอยู่ประมาณเจ็ดเมตรนะนะครับ นะครับเนี่ย โดนนะครับ ปักดินเลยพี่น้อง เดี๋ยวดึงมาดูนี่ครับ โดนนะครับอยู่ระดับหนึ่งนะครับพี่เป๊ะเลยครับทีนี้นะครับ เล็งตรงไหนก็ตรงนั้นเลยนะครับ นะเดี๋ยวนี้ก็สิบสองนาทีแล้วเรียบร้อยผมเทสระบบให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะแพ็คส่งให้นะครับทีนี้พี่ คนบ้าไก่ตีนะครับเนี่ยครับ ตัวที่เทสลูกดอกยางกระบอกสายเป็นของจริงทั้งหมดเลยนะครับ ก็เทสอันเรียบร้อยให้อยู่ขั้นแรกนะพี่นะนี่ครับ ระดับหนึ่งนะเวลายิงนะครับ ในระยะประมาณเจ็ดเมตรให้อยู่ระดับที่หนึ่งนะครับ ยางหนึ่งเส้นนะครับจะอยู่ระดับนี้นะ นะครับถ้าพี่ๆนะนะท่านไหนสนใจก็ นะครับทักมาหาผมได้นะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หก สอง ห้า สาม แปด ศูนย์ หกนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ อันเดียวกันเลยนะครับ นะครับผม หรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ